Okay, you ready?
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน TheSold หัวหมาก18นะฮะเราจะมาสัมภาษณ์น้องนะฮะว่าน้องมีใครบ้างน่ารักแค่ไหนหล่อแค่ไหนเอ็นดีแค่ไหนครับ
เออ
ชื่อมาวินครับผม S114 ครับ
ขอสามคำให้กับตัวเองหน่อยครับ
เอลดีมาก
เออ
เอาใหม่ดิ
เอลดีมาก
เอาใหม่ดิ
เอลดีโคตรโคตร
อ๋อ
เออ
อะไรมันคือ
เอลดีคอน
คำแล้ว
เรามาพบกับน้องอีกคนนึงนะฮะน้องชื่ออะไรเอ่ย
โตโต้ครับผม
น้องโตโต้ ขอสามคำของให้กับตัวเองหน่อยครับ
มองเก่งมาก
อันนี้เน้นมอมนะฮะอันนี้เน้นมอมเมื่อกี้นี้เน้น LD นะอันนี้เน้นมอมนะ
เน้นให้ลูกค้าหลับ
เรามาพบกับอีกคนนะฮะอาจจะเหงาไหม
โอ้ยครับ S118 ครับ
อะไรนะอะไรนะ
โอย
อะไรนะ
อาโคย
โอ้ย โอเคเบอร์ S118 นะ ขอสามคำให้กับอาคอยหน่อย
ใหญ่มากครับ
เออ
อะไรนะ
ใหญ่มากครับ
อ่า
ใหญ่มากครับ
อ่านปาดดูแล้วกันนะ
ดู
สวัสดีครับผมกาฟิล S62 นะครับจากร้านเดอะโซหัวหมาก18ครับผม
อ่า
ได้ ขอสามคำให้กับตัวเองหน่อย
ผมเหรอครับน้องน่ารักมากๆเลยฮะยาวไปปะ
เออเกิน
ขอสามคำให้ดู
ก็ให้หลายๆคำ
อ่า
ซันเดย์ครับเบอร์ S65 ครับ
เออ
ขอสามคำให้กับตัวเองหน่อย
น่ารักจังครับ
น่ารักจังอ่ะฝากร้านหน่อย
ฝากร้านเดอะโซหัวหมาก18ด้วยนะคะมีโปรดีๆมากมายมากมายเลยครับมาเยี่ยมชมได้นะครับ
เรามาเจอลูกค้าอีกคนนะฮะสาวสวยสุดแซ่บนะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อคุกกี้ค่ะ
อยากทราบว่ามาเที่ยวที่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ที่นี่บรรยากาศดีค่ะ
บรรยากาศดี
เด็กๆน่ารักมากค่ะ
แล้วขอสามคำของที่นี่หน่อย
เอ็นดีเลิศค่ะ
เอ็นดีเลิศค่ะมันถูกต้องอยู่แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะเรามาพบกับลูกค้าเซ็กซี่คนนึงนะสวยเซ็กซี่มากเลยคนนี้ชื่ออะไรคะ
วายค่ะ
ชื่ออะไรนะ
วาย
น้องวายนะคะน้องวายมาเที่ยวที่นี่รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยบรรยากาศดีราคาดีน่ารักราคาเครื่องดื่มอาหารที่นี่ก็ไม่แพงเลยนะคะ แถมน้องๆน่ารัก entertain ดีที่สุดเลยค่ะ
อ๋อพี่ต้อมขอสามคำของที่นี่หน่อยจ้าเดอะโซ
เดอะโซนะคะสำหรับสามคำของเดอะโซเอ็นเขียวมาก
มาพบกับลูกค้าอีกคนนึงนะสวยมากคนนี้สวยมากจ้าชื่ออะไรคะ
น้องทรายค่ะ
น้องทรายนะคะน้องทรายกินได้เปล่าเหรอ น้องทรายมาที่นี่บ่อยไหม
ก็ บ่อย
บ่อยใช่ไหม
เกือบทุกอาทิตย์
รู้สึกยังไงกับเดอะโซ
รู้สึกว่าอาหารอร่อยร้านบรรยากาศดีเด็กเอ็นดีมาก
ดีมากเลยพี่ต้องขอสามคำของเดอะโซ
น่ากินมาก
อาหารหรือว่าคน ขอบคุณมาก มาอีกคนหนึ่งนะจ้าลูกค้าคนสวยนะคะชื่ออะไรคะ
แบบ
น้องแบมแบมนะคะน้องแบมแบมมาที่นี่อ่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
น้องๆ enjoy ค่ะ
อ่า
เป็นดี
ร้านเป็นยังไงบ้างคะ
ร้านสนุกค่ะ โอเคดีเจเปิดเพลงเพราะนักร้องร้องเพลงสนุกค่ะ
อ่า
มีเลขประจำใจไหมคะที่เนี่ยคะ
หลายเบอร์เลย
หลายเบอร์เลยเนาะ
อ่ะ
ขอสามคำของที่เดอะโซเลยค่ะ
มันใหญ่มาก
อ่า
อะไรใหญ่คะ
ตัวน้องๆโต๊ะเวทีโซฟามันใหญ่มาก
คนน้องๆใหญ่มาก ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
วันนี้มาเที่ยวเดอะโซ
ค่ะ ถ้ามาเดอะโซนะคะ ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยถ้ามานั่งคนเดียวเหงาก็ต้องเลือกผู้ชายเนาะแล้วไม่มีคนข้างกายใจ ที่สำคัญนะคะ ร้านที่นี่จับมือจับ อบกอดผู้ชายอบกอดเราได้
เลิศ
มันภูมิใจ
สรุป N D N แรงใช่ไหม
ไปดูเองนะโอ้ยใช่ ไปดูเองที่เอว
อ่า
นิยมนิยมที่นี่แสนนิยมและอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างไปซ้อตามผมแล้วไปดึงในร้านสลับแก้วตาเมราที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลยคำเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนับปีดาบอีเรียอีลีเดียสมบัติการนักปีสิปีดอกการพ่อไปถึงสองถึงสองถึงสองสองสองถึงสองถึงสองถึงสอง